ครับวันนี้พี่ก็จะมาเล่าให้ฟังเรื่องของผู้ช่วยการพยาบาลหรือว่า พี เอ็น และพนักงานผู้ช่วยการพยาบาลหรือว่า Nurse Aide มันต่างกันยังไงในลักษณะของความรู้นะครับ และเรื่องของการเรียนการสอน ต้องบอกงี้ก่อนว่า Nurse Aide กับ พี เอ็น เนี่ยต่างกันพอสมควรนะครับ ทีนี้จะเริ่มต้นจาก เอ็น เอ ก่อน เอ็น เอ เนี่ยจะเรียนเรื่องทักษะต่างๆ แบ่งเป็น สี่กว่า สี่สิบ กว่าทักษะ โดยที่ เอ็น เอ เนี่ยจะเน้นให้นักศึกษาทำให้ได้ ฟังอีกรอบหนึ่งนะ เอ็น เอ เนี่ยจะเน้นให้นักศึกษาทำให้ได้ ทำให้ได้ในเรื่องอะไรบ้าง ในเรื่องของช่วยทำแผล ไม่ว่าจะเป็นแผลแห้งแผลเปียก ช่วยวัดสัญญาณชีพ วัด vital sign ช่วยเคลื่อนย้ายคนไข้ ช่วยพยุงคนไข้ ช่วยเช็ดตัวเวลาที่มีไข้สูง ช่วยอาบน้ำบนเตียง ช่วยดูดเสมหะ ช่วยเตรียมให้ออกซิเจน ช่วย ซี พี อาร์ ช่วยห่อตัวเด็ก ช่วยอุ้มเด็ก ช่วยเตรียมอาบน้ำเด็ก แบบนี้ครับ ก็คือจะเน้นทักษะแบบให้ทำได้นะครับ คือต้องทำให้ได้ประมาณนี้ แต่ พี เอ็น จะเน้นเรื่องของความรู้เข้ามาเกี่ยวข้อง พี เอ็น เนี่ยนอกจากทำได้ทั้งหมดเหมือนกับ Nurse Aide แล้ว และอาจจะมากกว่าด้วยซ้ำ ทำได้มากกว่านี้เยอะนะครับ ทีเนี้ย พี เอ็น ก็จะเรียนเรื่องของความรู้ เรื่องของการดูแลคนไข้ เรื่องของพยาธิสภาพเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพันไม่ว่าจะเป็นแผนกอะไรก็แล้วแต่ที่ไปฝึกงาน จะดึงเรื่องของความรู้และพยาธิสภาพเข้ามาเกี่ยวข้อง ยกตัวอย่างเห็นภาพ เช่น คนไข้เป็นถุงลมป่งป่งพอง น้อง เอ็น เอ แค่รู้ว่าจะต้องช่วยให้ออกซิเจน น้อง A รู้เนี่ยน้อง เอ็น เอ รู้แค่นี้หรือทำได้แค่นี้ แต่ พี เอ็น จะรู้ลึกกว่านั้นก็คือว่าคนไข้ถุงลมโป่งพองเนี่ยต้องช่วยให้ออกซิเจนนะ และให้ออกซิเจนไม่เกิน สาม ลิตร นี่เห็นไหมครับ ความต่างของ เอ็น เอ แล้วก็ พี เอ็น ทีนี้ต่อมาถ้าคนไข้ตกจากที่สูง น้อง เอ็น เอ เนี่ยจะรู้ว่าต้องเข้าไปช่วยดูนะ ช่วยเหลือคนไข้นะนะครับ แค่นี้ช่วยทำแผลต่างๆ แต่ พี เอ็น จะรู้ว่าคนไข้ตกจากที่สูงเนี่ยต้องระวังการบาดเจ็บที่ C spine หรือกระดูกต้นคอนะ เพราะมันมีเส้นประสาทเลี้ยงอยู่ ถ้าช่วยผิดวิธีอาจจะเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตได้นะ นี่คือ พี เอ็น ก็จะรู้ลึกลงไปอีก ยกตัวอย่างอีก เวลาที่คนไข้เกิดบาดแผลมาต้องเย็บ น้อง เอ็น เอ เนี่ยจะรู้ว่าต้องเข้าไปช่วยนะในการฟอกแผลในการทำความสะอาดแผลเบื้องต้นนะ แต่น้อง พี เอ็น นะครับอาจจะต้องรู้ลึกกว่านั้นก็คือช่วยหมอเย็บแผลและตัดไหมประมาณ ศูนย์จุดห้า เซน